พัดเลยแบบนี้นี่ตำเลยพี่ดื่มน้ำท่อมแล้วนี่แบบนี้ไม่ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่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 ออกมาเนี่เลยออกมาเนี่เลยดื่มน้ำท่อมมีอะไรมีอะไรครบเลยนี่ไม่ไม่ออกมาเนี่ยออกมาเนี่อ่องเพื่อนผมมีเยอะแยะปีไม่ไปอ่ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่ผมต้มอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเนี่ยไม่ใช่แล้วอุปกรณ์ไปเดาน่าเมกอ่ะไม่ใช่แล้วนี่มันต้มกระท่อมดื่มเลยแบบนี้นี่ไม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 ่ออกมาเนี่เลยออกมาเนี่เลย จัดเลยดูนี่มีใบมีหม้อต้มอะไรครบเลยจำน้ำอ้อยอ่ะไม่ใช่น้ำอ้อยนั่นน่ะไม่ใช่น้ำอ้อยตดอ่ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกินกับโป๊ะไปอ่ะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาเรื่องนี้ไม่ใช่แล้วนี่นี่ใบกระท่อมนี่ครบเลยนี่ไม่แม่แม่แม่ไม่ใช่แล้วมันอะไรนี่มันใบอะไรนี่ มันไม่เจ๊ใบก็จ่อแบบแล้วมันใบอะไรมันใบศาลาราศาลารึเนี่ยศาลาวัดเลยอไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาเลยโอกนี่จะลองกับผมไหมอะไม่ลองไม่อะไรออกมานี่ออกมานี่เม่์มยออกมานี่ออกมาเลยเม่์เมย์มย์มยออกมาออกมาเลยเม่์มย